และผมก็อัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยอ่ะนะ ก็แบบอัดคลิปนั้นเสร็จก็ สักพักก็มาอัดคลิปนี้ต่อเลย นั่นมันอยู่ฮาบักอานี่หว่า
ไอชิมซูซุเกะ
ยูฮาบัคอา
เอาแล้วนะครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PENU ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้อย่างที่บอกจากคลิปที่แล้วนะ ก็คือ มาหาไทเดนกันเถอะมาเปิดประตูไทเดนกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มีหินสักก้อนเลย ยังไม่ได้ไปซื้อเลยอ่ะ เราไปซื้อกันดีกว่า ก็คลิปที่แล้วก็ลืมบอกนะว่าที่จริงอ่ะไอ้คิงล็อตเนี่ย ผมซื้อตอนเลเวล70 <laughs> คือซื้อตอนเลเวล70กว่าๆคือแบบโอ้โหคนอื่นแบบ มันมีก่อน30อีก แต่ <laughs> ผมซื้อตอนเลเวล70กว่าๆนะ ก็แบบโอ้โหย่ำแย่เลยอ่ะ คือฟาร์มระเบิดจนแบบ จนเวลเยอะค่อยมาซื้อไอ้คิงล็อตอ่ะเพราะว่าตกปลาในโซนนี้แหละ ซึ่งแน่นอนนะว่าพี่ผมมีหมดแล้ว คือไอ้นี่แหละตกนานสุดแล้ว ตกแบบเครียดแหละไอ้สองตัวนี้แหละ ไอ้ตัวนี้มาสองรอบเนี่ย แต่ตัวนี้โหกว่าจะมา ท้อเลยอะแทบเศร้าอะนั่งเศร้าเลยอะก็มาซื้อกันเลยดีกว่านะ5ก้อนนะ power มาซื้อ power หน่อย ก็จัดไปดีลเลย โอเค แล้วก็ซื้อเสร็จแล้วอ่ะได้มา5ก้อนพอดีเป๊ะเลย แล้วผมก็เตรียมนี้แล้ว โอ้โห เตรียมไว้รอแล้ว รู้ว่าต้องวับกลับเตรียมไว้3อันเลยมา วับกลับมาเลย แล้วก็ซื้อหอยไป หอยนางรมไป โอเค และขั้นตอนต่อไปคือการ ตามหานะ ซึ่งก็ <laughs> ไม่ได้ดูมาก่อนว่าตามหาตรงไหน แต่เท่าที่จำได้ เหมือนเคยเห็นนะ เห็นเขามายืนตรงนี้ ก็ดูมาแค่นี้อ่ะดูมาแค่นี้เลย คือยืนตรงนี้แล้วก็กระโดดลงไปหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ ไม่สนนะ โดดลงไปเลยแล้วกัน โดดเลย <laughs> โดดเลย โอเคนะ ก็หาแถวนี้ คือมันต้อง โอ้โห เสียงในน้ำมันแบบ มัน หนักแน่นมากเลยอ่ะ คือมันจะเป็นถ้ำใต้น้ำให้ดำลงมา แล้วก็จะมีถ้ำ มองไม่เห็นซะด้วย มองไม่เห็นซะด้วย มันจะมีถ้ำอยู่อ่ะ โอ้โห แบบนี้แย่แน่ ไม่ได้ดูมาก่อนเป็นไงล่ะ ตึงเปี้ยเลย น่าจะอยู่แถวนี้แหละมั้ง มันอยู่ตรงไหนนั่นแหละประเด็น มันเหมือนแบบ มัน ผมเห็นบางคนมันมีแบบเหมือนพูดเหมือนแฟรี่ ตัวแบบสว่างสว่างเหมือนแสงสว่างอ่ะ แต่มันก็ไม่รู้มันหาจากไหน ก็อยากได้เหมือนกันอ่ะ อยากได้สุดเลย เอ้า ยืนได้ด้วยอาดำเลย ตรงนี้มีไหม อะไรปลาไก่พันธุ์ไม่สนใจ หาทำอยู่ มีไหมเนี่ยแถวเนี้ย เฮ้ย เอ้า อยู่ดีดำ เอ้า อยู่ดำเข้ามาได้เฉยก็คือนี่ น่าจะเป็นลงมาตรงมุมนี้ กระโดดลงมา เดี๋ยวเอาให้ดูนะ <coughs> ดำเล่นเล่นนะ โห เห็นดำตามมุม นั่งเข้าได้เฉยเลย อ่ะ อ๋อ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้กระโดดอยู่นี่ ตรงนี้ก็ตรงมาตรงนี้ ตรงมุมนี้เลย ก็ตรงแล้วลงไปเลย เอ้ย ติด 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 ลงไป ลงไป แล้วก็ดำ มันจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ ถ้ำก็ดำเข้าไปเลย แล้วตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ดำไป ดำ ดำ อุ้ย เอ้า สว่างเฉย วันนี้ก็หวานเจี๊ยบ เอ้า มืดเลยละ เอ้า เกมดีมาก โอเค มา ขึ้นไปเลยใช่ไหม ใช่ไหม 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 น้ำมันแปลกๆ ใช่ไหม เอ้า ไหนอะ โอ้แย่ละ โอ้แย่ละ หาทางไปต่อ เอ้ย ตรงนี้ปะเนี่ย นี่ไง เอ้ย นี่ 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 เจอแล้ว เจอแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มุด มุดมั่วเลย อ้าว เจอเฉย มุดมั่วเจอเฉยเลย โอเค ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามุดยังไง แต่ก็มุมหัวเจอให้จนเจอจนได้มานะ ก็คือตรงนี้เป็นแท่น 5 แท่นให้ใส่หินลิลิก ก็คือคนมันต้องมีอันนี้ 100% ถึงจะใส่ได้นะ แล้วผมก็ใส่เลยดีกว่า 1 ก้อน ทั้งมุมด้วยอ่ะ 2 ก้อน แล้วก็ก้อนที่ 3 มาใส่เลย โอเค ตรงนี้ เปิดประตู What is happening เปิดเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ เสียงดัง โอ้ เอา no ไอหูชัน หูชัน โอ้ นี่เข้ามา แหม อลังการจริงๆ อะไรเนี่ย โอ้วิช อ๋อ ไทเดนนี่ อ๋อ มีหินวับกับตรงนี้ด้วย ซื้อเลย และนี่ก็คือตีศูนย์สามง่ามที่ต้องการมาอย่างยาวนาน ในที่สุดก็ได้สักที ในที่สุดก็ได้สักที หลังจากที่ฟาร์มมาอย่างยาวนานจนท้อแท้หลายรอบ คือความเร็วล่อ 20% โชค 150% ควบคุมศูนย์ ความยืดหยุ่นศูนย์ โอ้โห resilience ศูนย์เลย แย่ อันนี้แย่หน่อย โอเค จุได้ 6,000 กิโล และในที่สุด ก็ได้ลา เอ้ย ก็ได้กลายเป็นชาวประมงอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ นั่นแหละนะ เราไปลองตกกันเลยดีกว่ากับเกาะใหม่ ไม่ดีเราต้องไปรีก่อน โอเค ตามสเต็ปรีก่อน ก็ว่าไปเลย นี่ผม save ตรงนี้นะ ผม save ไว้ตรงเกาะใต้น้ำเลย เพราะจะได้ไม่ต้องดำลงมาอีก โอเค แล้วตอนนี้มี 70,000 แน่นอนว่าซื้อหินหมดแน่นอนแบบนี้ทรงนี้ หมดกับหินแน่นอนโอเค โอเคอันสุดท้ายมา ได้มา6ก้อนนะ โอเคตอนนี้ดวงจันทร์อยู่ข้างบนโอเคยังไม่เช้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียที่รีต้องให้ได้ Hearty อีกแล้วคือตั้งแต่คลิปที่แล้วอะอยากได้ Hearty มากแต่ก็ไม่ได้ได้เอ Resilience อะ จากเอออโรล่าเนี่ยอยากได้ Hearty แต่ได้ Resilience ก็โอเคช่างมันเถอะ แต่ถ้าได้ Hearty ดีมากใน Trident เนี่ยเห็นเขาบอกว่าโยนปุ๊บได้ทันทีน่าจะเหมือนกันทุกเบ็ดแหละมั้ง โอ้โห แม่คุ้นๆเลยเหมือนคลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้วก็ได้อันนี้อันแรกอะนะ มันเริ่มแย่แล้วรู้สึกลางไม่ดียังไงไม่รู้ ฮาร์ดไม่เสียเยื่อโอ้โห ไม่รู้ว่าอันนี้งบเฮ้ย Hearty ให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคเลยอันนี้ก็แจมแมวว้าวว้าว nice ว้าว nice เอ๊ะมีเหลือ3ก้อน โลภดีไหม <laughs> โลภดีไหม Resilience ก็ดีอยู่แล้วแหละแต่โลภดีไหมเนี่ย น่าโลภจริงๆเลย โลภมากลาภเกิด What the fuck? โลภมาก ลาภหาย ลาภหายแล้วตอนนี้โลภมากลาภหายโอ้แย่แล้วโอเค ได้แหละ Hearty โอ้โห Darkness ว้าว nice มากเลยอะ ว้าว nice ว้าว nice มา Resilience มันเอาอีกแล้ว คืออยากให้ใช้ Resilience ขนาดนั้นเลยอะ คือตั้งแต่คลิปที่แล้วนะก็ได้ Resilience อีกแล้วคือรียังไงก็ได้ Resilience เปลี่ยนปุ๊บ ก็เป็น Resilience อีกแล้วคลิปนี้ยังเป็น Resilience อีก oh no เอาก็ได้อะอยากให้ใช้ก็ใช้อะ Resilience เบ็ดสุดเท่สุดโหดของฉันก็ได้มาถึงก่อนนี้แล้วต่อไปก็เปลี่ยนนี่ความเร็วล่อเพิ่มขึ้นแต่ลด Resilience โอ้แย่หน่อยมานี่เพื่อนฉันก็มี Trident เหมือนกัน โยนปุ๊บ โยนปุ๊บ นี่อุ้ยมาเลยมาเลย <laughs> มาเลยเหรอเฮ้ย เจ๋งอุ้ยอุ้ยเจ๋ง ฟันดิอุ้ยมาแล้ว เฮ้ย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 โหดเฮ้ยโหดเลยนี่ว่าไอ้สุดโหดเลยไอ้โคตรเท่อุ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยต้องตกตอนเช้าไม่ใช่เหรอปลาตัวนี้ฟันมันฟันมันเฮ้ยเฮ้ยไอ้โคตรเท่เอ้ย เฮ้ยเพิ่งได้โคตรเท่จริงๆเหอะของใหม่จริงเลย เฮ้ย โคตรเท่เลย อันนี้แบบคือไม่ได้อวยนะแต่แบบชอบมากอ่ะ คือมันเอ้ยมันโคตรโหดเลยไอ้โคตรโหดเลยนี่ว่า ไอ้ถูกใจเบ็ดนี้แหละเฮ้ยถูกใจเบ็ดนี้สุดๆเลยอ่ะฟันฟันเลยฟันเลย เฮ้ยต้องกดย้ำแล้วเนี่ยหรือว่ามันเป็นเพราะดวง ที่ดวงไหมเอ้า เอาไม่มาแล้ว จะมาก็มาจะไม่มาก็ไม่มาอะไรยังไงเนี่ย แต่ฮัตตี้โคตรดีอะคือแบบ โหโยนปุ๊บติดเลยต้อง combo กับเหยื่อไอตกเร็วด้วยคือแบบ ขึ้นแน่นอนนี่ไงเรียบร้อยเลยโยนปุ๊บชึบติดนี่โอ้โหสุดโหดจริงๆเลยถูกใจสุดๆเลย <laughs> เลยถูกใจสุดๆเลยวันนี้ เฮ้ยมาแล้ว แทงหนึ่ง เอ้ยจุกเหรอจุกเหรอ แทงสองแทงสามแทงสี่ แทงห้าแทงหก เฮ้ยเฮ้ยสุดโหดเลยเจ็ดแทงเจ็ดแทงแปด เอ้ยโคตรชอบโคตรถูกใจ ชอบจัดอุ้ยแหลกเลยอ่ะเอ้ยถูกใจมาก ถูกใจมากถูกใจมากซึ่งไอ ปลาหมึกยักษ์เนี่ยปลาหมึกปีศาจเนี่ยมันคือต้องตกใน ocean นะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาต้องตกที่ธารน้ำแข็ง มันดีกว่าหรือไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครตกแล้วนะเพราะไปเกาะใหม่กันหมดแล้วเพราะฉะนั้น เสียบเลยมันชอบกินอะไรนะตัวนี้ ชอบกินอะไรไม่รู้แต่ใช้ลาปิดจบเลยลาปิดโยน ฟัน ฟันฟันนั่นแหละ ฟันเลยนั่นแหละฟันดิฟันดิเฮ้ยโคตรถูกใจเลยชอบมากชอบมากชอบมากเลย ค่อนข้างดีเลยไม่ต้องเสียเวลาเช็คอะนั่นแหละข้อดีอันใหญ่หลวงเลย ต้องตก โอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้ แต่มันไม่มาสักทีอ่ะแย่แล้วแบบนั้นแย่แน่เลย ไอ อ่ะบอกนี่ดีกว่า คืออ๋อตอนนี้ผมมี58ผมต้องไปตกปลาหลายเกาะกันเลยทีเดียวจนกว่าจะได้ 75% นะน่าจะ 75% คือ ถ้า 75% ปุ๊บผมก็ต้องไปซื้อ ราคาแน่190,000ละมั้ง Destiny Lot นั่นแหละเป้าหมายสุดโหดของผม สีทองตัวอะไร เฮ้ยตึงแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าไอตอนที่มันเฉือนเนี่ยมันเพิ่มเยอะไหม สำหรับผมนะผมว่าก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะสำหรับผมก็ถือว่ากำลัง ดูดีเลยกำลังดูดีหน่อยโอเค ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับผมมาตัวนี้คือตัวอะไรนะ คือตัวอะไรกันนะ นี่นะมูนฟิตซึ่งผมก็เคยได้แล้วแหละตัวนี้ไม่เคยได้แล้วตอนนี้ตอนเช้าไหมตอนเช้ามันชอบตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเลยโทเทมอยู่นะ หมดแล้วเอ้ยไม่ใช่อยู่นี่ตกปลาอยู่เกาะใหม่ก็ใช่ไหม เปลี่ยนเลย ตกอยู่เกาะใหม่กันใช่ไหมปลาตัวแบบมันชอบตอนเช้าไป เปลี่ยนเมื่อตอนกลางคืน ตัวอะไรมานี่ นี่เป็นปางโซนนี้โอ้โหมัน แคบช้าจังเลยอ่ะแบบนี้ก็เสร็จโจรตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่โอ้ 0.2 โอ้ ไอ้ละครัง ละครัง เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวนี้เหรอ-15ความคืบหน้าเฮ้ยเร็วด้วยนะแล้วประเด็นคือเร็วด้วย เร็วโอเคแต่ ก็ได้อยู่ โอเคมาเชิญอุ้ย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  เจ๋งเจ๋งจริงๆน้ำแข็งเนี่ยปลาตรงนี้นี่ตัวนี้เลย แม่เท่จังเลยมีหนวดด้วย
2,000 years later.
เรือตัวนี้ก็ตกปลามาเป็นเวลาล้านปี โอ้ยจนเช้าแล้ว ตกมาเป็นล้านปีเลยอะตกปลาโอ้โหตกข้ามคืนข้ามวัน ปลาหมึกไม่โผล่มาเลยอะไหนดูดิลัคกี้จริงปะวะ โชค150โอ้ยผู้เล่นลบโชค200%โอ้โหเสียใจด้วยนะแต่พอดีผู้เล่นมันโชคไม่ดีนิดหน่อย เอาแล้วนะครับก็ต้องขอจบคลิปให้แต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับก็จบแบบไม่มีปลาบึกมาถือโชว์ถือแบบโชว์เท่เลยก็ไม่มีเลยอะนะ แต่ว่าก็ได้เบ็ดนี้มาก็ ค่อนข้างหล่อเท่ค่อนข้างหน้าหล่อกันเลยทีเดียวโห ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้อะนะก็ bye bye ครับผม หน้าหล่อกันเลยทีเดียว